สวัสดีค่ะ พบกับช่องต้นเงิน family ค่ะ พี่ๆ แม่ๆ จ๋า ครอบครัวต้นเงิน family นะคะ สวัสดีวันหยุดค่ะ เด็กๆ ก็ออกมาเล่นกันนะคะ เมื่อกี้คุณตาเขาไปตัดหญ้ามา ตัดหญ้าฝั่งโน้นค่ะ หญ้าก็จะสั้นมาหน่อย เด็กๆ ก็จะวิ่งเล่นได้สะดวกเนี่ยค่ะ อันนี้ลูกสาวโอปอ กองเงินค่ะ กองเงินก็จะแผนกหาเพื่อนเนาะ ตัวน้อยๆ ของเขาคือจิ้งจก ไอ้หนุ่มม้าย่องหมดฤทธิ์ค่ะ เมื่อกี้วิ่งไปวิ่งมาค่ะ นี่ขึ้นมาพักนะคะ นี่น้องกองคำ น้องกองคำ ทำอะไรคะ หาว กองคำทำอะไรคะลูก น้องกองคำทำอะไรคะ เมื่อกี้ก็วิ่งค่ะ อันนี้คือพักนะคะ ดูคนอื่นค่ะ ดูคุณแม่หัวฟู คุณแม่ต้นเงิน ต้นเงิน ต้นเงิน ดูเขาจะหันมาไหม หันมา เออ ลูกสาวตัวโต กับลูกชายคนโต คุณแม่กับคุณลูกนะคะ อันนี้ เออ ฮักลูก เออ ต้นเงินฮักลูก ฮีโร่ก็ฮักคุณแม่ครับ คุณตามาละ คุณตา 18 บวกครับ ไปตัดหญ้ามา ตา ดูฮีโร่ ดูฮีโร่ แน่ รู้งานวิ่งนำหน้าคุณตา ฮีโร่จะประมาณว่าวิ่งไปแบบ ตรวจสอบความเรียบร้อยว่าตาจะขึ้นบ้านละ เออ <laughs> เขาเป็นบอดี้การ์ด เออ ค่ะ คุณตาครับ คุณตาพักเหนื่อยก่อนครับ คุณตาพักเหนื่อยก่อนครับ ทองเศรษฐีอยู่นี่ครับผม เล่น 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 กล่องแก้ว เอาละค่ะ ทองเศรษฐีเล่นกับพี่ ทองเศรษฐีชอบเล่นกับกองคำ ชอบเล่นด้วยกัน มาละ มาละ ลงแต่ง เอ้ย อันนี้เป็นพี่น้องกันหมดเลยนะคะเนี่ย พ่อแม่เดียวกัน เศรษฐีเป็น ทองเศรษฐีนี่เป็นลูกคนเล็กของต้นเงินนะคะ นี่หลานคนเล็ก เขาตัวโตแต่นิสัยเขาจะเหมือนเด็กๆ เอาละ เอาละ ไอโล ไอโลพี่ใหญ่ ดูพี่ใหญ่ อันนี้ใคร อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้กองเงิน กองเงินเป็น ไม่แน่ใจว่าน้องกองเงินกับฮีโร่ใครเป็นพี่คนโตนะคะ สองคนนี้ ออกกำลังกายลูก ออกกำลังกาย แน่ๆๆๆ พลังหมาสาร <laughs> ไม่ใช่พลังช้างสารนะ ดู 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 ทองเศรษฐี ดู เขาน่ารัก เขาน่ารักนะ ใครจะมาเล่นกับผม ใครมาเล่นกับผมหน่อยครับ อันนี้ลูกหมี อันนี้คู่แฝด คู่แฝดของทองเศรษฐีนะคะ เขาต่างกันตรงที่สีเฉยๆ ค่ะ ลูกหมีจะสีเข้ม ไปนู่นละ ไปนู่นละค่ะ วิ่งไปนู่นละ มาละ มาละค่ะ มาละ จุด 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 โอ้ โอ้ กล้องจับเกือบไม่ทันแล้วครับ โอ้ย ก้อย ก้อย ลูกก้อย ไปแล้วครับ แล้วครับ ทองเศรษฐี ทองเศรษฐี ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย เอาไปไหนแล้วทองเศรษฐีอะ เศรษฐี โน่น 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 ไปฉี่หรือเปล่านะ เออ ไปฉี่ <laughs> เดี๋ยวถอยก่อน 18 บวก <laughs> ไปฉี่ <laughs> เล่นแล้วปวดฉี่แล้วครับผม <laughs> ผมปวดฉี่แล้วครับ คุณป้า คุณน้า คุณลุง คุณป้า คุณน้า <laughs> ผมไปฉี่แล้วครับผม <laughs> วิ่ง โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้พี่ๆแม่ๆคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จดังปรารถนานะคะ แล้วก็ขอบพระคุณที่เมตตาเด็กๆนะคะ ที่มาช่วยกดติดตามช่องให้ต้นเงิน family นะคะ ตอนนี้น้องๆก็ยังไม่ถึง 1,000 sub เลยนะคะ ฝากมากดติดตาม มาช่วยดูคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ใครสนใจอยากให้รีวิวอาหาร <laughs> น้องหมาก็รับรีวิวนะคะ ติดต่อคุณยายมาได้นะคะ เด็กๆจะได้มีกระตังมีขนมกินกับข้าวนะคะ รับรีวิวอาหารน้องหมานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ เอาความสุขเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะคะ แก้วทำอะไรไว้เจอกับพวกเราใหม่นะคะ ครอบครัวต้นเงินนะคะ ต้นเงิน family สวัสดีค่ะนางน้องกล่องแก้วนะคะ มีต่อท้ายคลิปนะคะ <laughs> หมดแรงข้าวต้มค่ะ ขึ้นมาพักละ แต่ละคนขึ้นมาพักแล้วค่ะ เมื่อกี้วิ่งกันจนฮีโร่ฮีโร่อะไรไอโลไม่นอนทานนั่นนะไอโลอ่ะฮะใครรับหรอ เริ่มจะนี่แล้วค่ะ เมื่อกี้วิ่งเล่นดูคุณแม่นะคะ คุณแม่หัวฟู อันนี้ลูกโอปอนะคะ ลูกชาวโอปอ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ